ซอครับผมมีเหรียญหลวงพ่อรวยหลายรุ่นเลยซอพอมีกรอบสำเร็จไหมครับผมไม่อยากรอนาน
เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะร้านของเรามีให้เลือกหลายรุ่นเลยมีรุ่นอะไรเอ่ย
มีทั้งรุ่นเลื่อนนะครับรุ่นไตรมาสแล้วก็รุ่นดุษฎีบัณฑิตนะครับ
เดี๋ยวซอให้ดูรุ่นแรกเป็นรุ่นเลื่อนนะในสไตล์แบบยกซุ้มลงยารุ่นนี้ราคาไม่แรงสำหรับกรอบสำเร็จทอง80งานแบบลงยาเกลียวหน้าซาตินสลับแกะลายยกซุ้มหัวสิงนี่ดู detail ด้านข้างสิแกะลายสวยมากไม่ต่างกับงานขึ้นใหม่ทอง90เลยนะสำคัญไม่ต้องรอนานจ้าและซอก็อัดอะคริลิกกันน้ำให้แบบหนา1 มิลด้วยนะจ๊ะรอยพับเนียบกริบเรียบร้อยมากๆตัวซอเนี่ยนะให้ช่างระดับเทพในตำนานของซอทำให้เลยนะ
แล้วถ้าเป็นกรอบรูปไข่แบบหลวงปู่เฮงพอมีไหมครับ
มาพอดีเลยจ้าเนี่ยลูกค้าส่งมาให้ซอเลี่ยมเป็นทรงไข่เป็นงานเลี่ยมที่แบบสวยดูดีเนี้ยบกริบเป็นเข้าพอดีทรงเลยไซส์นะคะไม่แพ้งานขึ้นใหม่จ้าทรงไข่ถือว่าเป็นไซส์มาตรฐานนะคะมีให้เลือกตั้งแต่ไซส์จิ๋วมินิไปยังไซส์จัมโบ้นี่ลองซูมเข้ามาดูตรงนี้ค่ะขอบที่ช่างของเราทำการพับกรอบเนี้ยบกริบมีเวลาให้ซอนะโอ้โหพูดเลยว่างานประณีตมากๆ
แต่ถ้าผมมีหลวงพ่อรวยหน้ายักษ์จะมีไหมครับ
นี่เลยค่ะซอขอแนะนำลายนี้นะคะเป็นทรงหน้ายักษ์หลวงพ่อรวยเนาะดีไซน์ก็จะมีการแกะลายแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยแล้วแต่กรอบที่เขาทำขึ้นมานะคะโดยน้ำหนักทองอยู่ที่2 กรัมกว่าๆองค์นี้ซอมีให้เช่าแบบหน้าร้านด้วยนะค่ะก็ตามที่เห็นนี้แหละ
โอ้โหซอขอบนี่พับเก็บเนี้ยบจริงๆเลยครับ
ใช่แล้วจะถ้ามีเวลาให้ซอพูดเลยว่าช่างของเราระดับตำนานแบบนี้คิวเขาจะเยอะนิดนึงคลิปแน่นอน
แล้วดุษฎีองค์นี้ของผมนะครับ
ตอนนี้ไงคะทรงสี่เหลี่ยมที่บอกได้เลยว่าดุษฎีบัณฑิตเนี่ยสี่เหลี่ยมเขาไม่เท่ากันทุกด้านเพราะฉะนั้นการที่เราจะหาให้มันแบบพอดีเป๊ะๆเหมือนงานขึ้นใหม่นั้นหาค่อนข้างยากแต่ที่ร้านของเราก็มี
ใช่ครับซอผมหาหลายที่แล้วครับมันไม่พอดีเลย
ใช่แล้วค่ะร้านของเรานะคะมีโรงงานให้เลือกหลากหลายรูปแบบหลากหลายดีไซน์จริงๆอย่างรุ่นนี้นะคะซอพูดเลยว่าหาได้แบบเป๊ะๆพอดีเลยค่ะเพราะอย่างยิ่งทรงไตรมาสเนี่ยนะคะบางรุ่นเหมือนพอจะใส่ได้บางที่อาจจะทำให้มันเหลือหรือขาดนะคะว่าของที่ Raksiri คลองหลวงของเรามีไซส์แบบพอดี ลูกค้าจะเห็นส่วนเว้าส่วนโค้งต่างๆนะคะบางที่อาจจะพับได้ไม่ได้เก็บรายละเอียดได้ดีเท่านี้นะคะพอมีเวลาให้ทางร้านของเราทำนะคะพูดเลยว่างานก็จะเนียบกริบแบบนี้เลยค่ะและที่สำคัญงานกรอบสำเร็จของที่ร้านมีรับประกันแผ่นพับด้านหลังยาวนานถึง6 เดือนเต็มๆรับประกันในที่นี้หมายความว่าถ้าแผ่นหลังมันดีดออกมาสามารถนำกลับมาให้ทางร้านซ่อมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะว่าแต่วันนี้มีให้ซ้อนเลี่ยมทั้งหมดกี่องค์คะ
3 องค์ครับแต่ว่าผมไม่รีบนะผมเข้าใจถ้างานดีผมรอได้
ขอบคุณมากเลยที่เข้าใจนะคะแล้วส่งมาใช้บริการกับเราได้นะจ๊ะ